ครับ วันนี้ใช่ไหมครับ วันนี้หนูเปิดใบความรู้หน้าหกสิบหก หน้าหกสิบห้ากับหกสิบหกก่อน
หกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ แต่เราต้องดูที่ใบความรู้ก่อนนะครับ ค่อยๆทำ
ครูบอลคะหน้าไหน
เปิดไปหน้า เปิดไปหน้า หกสิบหกก่อนเลยครับ ใช่ครับ
ทำไปแล้วใช่เหรอ
หืม
ทำไปแล้วนะบอล
ใบความรู้ ใบความรู้อ่ะ ใบความรู้อยู่หน้าอะไร หกสิบแปดป่ะ หรือหกสิบหก เนี่ย ใบความรู้ เออ ดูใบความรู้ก่อน อ่าดูใบความ หน้าหกสิบหกอะครับ เปิดใบความรู้ อันนี้มันจะเป็นส่วน ส่วนที่ตะ ส่วนที่ต่อมาจากหน้าเนี้ย คือเรื่องกิจ เรายังไม่จบในเรื่องกิจกรรมของดอกมีหน้าที่อะไรนะครับ เรายังไม่ได้ทำอะไร เรายังไม่ทำในหน้าเจ็ดสิบหน้าเนี้ย ผังความคิดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อ้าว ย้อนเดี๋ยวขอทบทวนก่อนนะครับ อ้าว ไม่มี อ้าว เกมไม่มีนะครับ อ้าว อ้าว ทบทวน ทบทวนนะครับ มีดอกอะไรบ้างที่มีส่วนประกอบครบสี่ส่วน ก็จะมีดอกชบา ดอกแค ต้อยติ่ง แล้วก็ดอกมะเขือ ครบสี่ส่วนมีอะไรบ้าง ดอกที่มีส่วนประกอบครบสี่ส่วนคืออะไร เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย กลีบดอก แล้วก็กลีบ เลี้ยง นั่นคือมีครบสี่ส่วนนะครับ ส่วนดอกที่มีไม่ครบสี่ส่วนเลยนะครับ ก็คือดอกอะไรบ้างครับ หนึ่ง ดอกมะละกอ กับดอก อีกดอกหนึ่งคือดอกอะไร อ่า ดอกตำลึงใช่ครับ อ่า ดอกตำลึงนะครับ ที่ไม่ครบนะครับ แต่ดอกมะละกอเนี่ยมันก็มี พวกที่อะไรครับ บางทีมันก็ครบส่วน บางครั้งมันก็ไม่ครบ ส่วนใช่ไหม บางดอกก็มีเนี่ย อันเนี้ยดอกมะละกอเนี่ย บางครั้งดอกมะละกอเนี่ย ก็มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย เกสรตัวผู้ก็จะอยู่ตรงนี้ ซูมกัน ไปไกลเลยทีนี้ ครับ ทีละคนครับ เดี๋ยวทีละคนครับแป๊บหนึ่งว่ามาปอก ใช่ครับ มีอะไร อ้าว มีไอ้นิวว่าไง
ทำหน้าอะไรเหรอคะ
ทำหน้าอะไรใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำครับ ให้เราเปิดใบความรู้หน้าหกสิบหกครับ อ่ะ ตรงนี้ครับเห็นไหมว่าอันนี้เป็นดอกมะละกอ พวกที่มีทั้งเกสรตัวเมียจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเกสรตัวผู้ อันนี้คือเป็นดอกที่ครบ มีทั้งกลีบดอกแล้วก็กลีบเลี้ยง อ่ะ กลีบดอกอยู่ตรงนี้ กลีบเลี้ยงอยู่ตรงนี้ อันนี้คือดอกที่มีครบนะครับ ทั้งสี่ส่วน แต่ดอกมะละกอ อันนี้คือภาพดอกมะละกอที่มีไม่ครบส่วน ไม่ครบสีนะครับ อันนี้จะมีแค่อะไร เกสรตัวผู้ กลีบดอก และกลีบเลี้ยงนะครับ ส่วนอีกดอกหนึ่งจะมีนี่ เฉพาะเกสรตัวเมียตรงเนี้ย กลีบดอก แล้วก็กลีบเลี้ยง อันนี้ก็ถูกเด็ดทิ้งไปแล้ว อ่ะ นี่ครับ สภาพดอกที่มันมีไม่ครบ ไม่ครบส่วนนะครับ อ่ะ ส่วนดอกไม่ครบส่วนจะเป็นอย่างนี้ อืม พอดอกมะละกอครับ อ่ะ ทีนี้ครับ นักเรียนคิดว่าแต่ละส่วนของดอกไม้เนี่ยมีหน้าที่อะไรครับ เนี่ย กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ แล้วก็เกสรตัวเมียเนี่ย พวกเนี้ยสี่ส่วนเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างครับ นักเรียนว่าเขามีหน้าที่ไหม หรือว่าเขาไม่มีหน้าที่หรอก เขามีไว้เฉยฮัลโหล
มีหน้าที่ค่ะ
อ้าว แล้วหนู
มีหน้าที่ค่ะ
แล้วหนูคิดว่า แล้วหนูคิดว่าถ้าขาดไปได้ไหม ส่วนใดส่วนหนึ่ง ได้ เอาปอคิดว่าได้ มีใครคิดต่างจากนี้ไหมครับ อ่าได้นะครับ มีคนบอกได้สองคน และที่เหลือก็คือไง คิดว่า คิดว่าได้เหมือนกันใช่ไหม คิดว่าได้อ่ะทุกคนคิดว่าได้นะครับ อ่ะมาดู เราจะมาดูซิว่าหน้าที่ของแต่ละส่วนของดอกนะ มันมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูในใบความรู้กัน อ่ะ อ่ะ ใบความรู้นะครับ จะอยู่ที่หน้า หกสิบหก อ่ะ ให้เวลาเราอ่านใบความรู้ทั้งหมด ทั้งหมด เป็นเวลาทั้งหมด ห้า นาทีครับ เริ่ม หน้า หกสิบหก ครับ ใบความรู้เรื่องส่วนประกอบของดอก ไม่ต้องอ่านออกเสียงครับ อ่านในใจ
ของพืชมีรูปร่างสีสันแตกต่างด้วยประโยชน์
ครับ
รูปของพืชมีรูปร่างสีสันแตกต่างรูปมี
ลืมจับเวลาครับ กี่กี่นาทีแล้วเนี่ย อ้าว อ่านเสร็จยังเปิดไมค์ด้วยเพราะครูปิดไมค์ไปหลายคนอยู่
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เอา
เสร็จแล้วค่ะ
สรุปสรุปแล้วส่วนประ
แล้วครับ
ครับ สรุปแล้วส่วนประกอบของดอกแต่ละอย่างเนี่ยขาดไปได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ใช่ครับ สำคัญทั้งหมดเลยนะครับ มาดูกันครับ แล้วแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่อะไร อ้าว กิจกรรมในหน้าที่เจ็ดสิบครับ เขาต้องการเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเขียนแผนผังความ เขียนผังแนวคิดเรื่องหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของดอก อ้าว เขียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ้าวถ้าใครยังถ้าใครยังทำไปพร้อมกับครูแต่ถ้าใครทำแล้ว เยี่ยมมาก โอเค อ้าวผังแนวคิดครับ ข้างบน เราต้องขึ้นหัวว่าอะไร ดอกของ พืชอ่ะใครยังไม่ทำทำนะครับอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ข้ามมานี่เลยอ่ะ ส่วนประกอบของดอกนะครับ การงานใช่ไหมครับใบงานอยู่หน้าที่เจ็ดสิบครับ อ้าวมาดูครับ มาดูครับอ่ะเราก็จะเริ่มทำผังแนวคิดเนาะผังความคิดของเราเนี่ยโดยเราก็จะขึ้นต้นว่าอะไร ดอกของพืชแล้วเราก็แบ่งออกมามีกี่มีสี่ส่วนประกอบทั้งหมดสี่ เราก็จะเริ่มดูที่กลีบเลี้ยงก่อนอ้าวดูตัวที่หนึ่งกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ หาย อ่ะกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงมีหน้าที่ทำอะไรครับกลีบเลี้ยงทำหน้าที่เท่าไหร่อะไรครับ หุ้มดอกที่ยังตูมอยู่เพื่อป้องกันอันตรายให้แก่ดอก อ่าก็คือป้องกันแมลงครับ ป้องกันแมลงในการกัดกิน อ้าวแล้วกลีบดอกทำหน้าที่อะไร กลีบดอกทำหน้าที่ล่อแมลงให้ช่วยถ่ายเร เอออับ ก็คือพวกละอองเรนูครับเกสรตัวผู้ ตรงนี้ครูขอไปเร็วนะ เกสรตัวผู้ ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือเราเรียกว่าสเปิร์มนะครับ ซึ่งประกอบด้วย อะไรครับก้านชู อ่าเนี่ยเขาเรียกก้านชูตรงเนี้ยก้านชูเรนูและอับเรนูเนี่ย เนี่ยคืออับเรนูไอ้ที่เป็นจุดจุดสีเหลืองเนี่ย ภายในอับเรนูเนี่ยจะมีเรนูภายในก็คือมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้อยู่อยู่ในเนี้ยจะมีเซลล์สืบพันธุ์อยู่หลายเซลล์ละอยู่หลายล้านเซลล์เลย อ้าวแล้วเกสรเพศเมียทำอะไร เกสรเพศเมียครับก็ตรงตัวครับทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือเราเรียกว่าเซลล์ไข่นั่นเอง ซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยยอดเกสรก็คือเนี่ยเนี่ยคือที่ที่เกสรตัวเมียเนี่ยมันอยู่เขาเรียกว่ายอดเกสรนะครับ ของเพศเมียและก้านเกสรเพศเมียก็คือเนี่ยก้านใหญ่ๆตรงเนี้ยอันนี้คือรูปดอกชบานะเนี่ย ก้านใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกก้านเกสรเพศเมียและก็รังไข่รังไข่จะอยู่นู่นของดอกชบาจะอยู่ตรงนี้เนี่ยรังไข่ รังไข่นะครับและภายในก็จะมีออวุลซึ่งมีเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียอยู่ก็คือตรงเนี้ย จะเป็นออวุลออวุลพวกเนี้ยก็จะเจริญไปเป็นเมล็ดของเขาเมล็ดในผลไม้นี่แหละ อ่ะจากหน้าที่ดังกล่าวที่ครูบอกมาทั้งสี่อย่างทั้งสี่ส่วนนะครับมันจะช่วยให้ดอกไม้ให้ดอกของพืชเนี่ยมีหน้าที่สืบพันธุ์แล้วก็เกิดพืชต้นใหม่ได้นะครับสี่ส่วนนั้นน่ะจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยกันช่วยมันทำให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นพืชต้นใหม่ไปได้ครับเพราะว่า ต้นพืชเนี่ยพอนานๆเข้าเนี่ยเขาก็มีอายุขัยครับแล้วก็ตายฉะนั้นเขาก็เลยต้องผลิตลูกหลานตัวเองเนี่ยออกมาก็คือเป็นต้นพืชต้นใหม่ ให้อยู่ในรูปของเมล็ดที่เราไปเพาะปลูกได้ครับ พูดง่ายคือสี่ส่วนเนี่ยมันมีช่วยในการสืบพันธุ์ของพืชนั่นเองทั้งสี่ส่วนนะครับเป็นส่วนสำคัญในการทำให้การสืบพันธุ์ของพืช อ้าวสรุป อ่าดูดูแผนผังสรุป ปัง สรุปนะครับดอกของพืชมีส่วนประกอบได้แก่ กลีบเลี้ยงมีหน้าที่อะไรครับ หุ้มกลีบดอกที่ยังอ่อนไม่ให้แมลงเนี่ย มาทำอะไรกัดกินนะครับมากัดกินนั่นเอง ส่วนกลีบดอกก็ล่อหน้าที่เขาคือล่อแมลงให้มาถ่ายเรนูให้นะครับเอาเรนูเอาอับละอองเรนูของตัวผู้ ไปให้นะครับให้ไปติดกับยอดเกสรตัวเมียมันจะได้เกิดการปฏิสนธิกัน ส่วนเกสรตัวผู้ก็คือหน้าที่อะไรครับสืบพันธุ์สร้างสเปิร์มเพศผู้ขึ้นมาเพื่อสืบพันธุ์ครับ เพศเมียก็มีหน้าที่ในครับ ใช่ครับแผนผัง ส่วนเกสรเพศเมียก็ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์เหมือนกันแต่ว่าเขาจะสร้างอะไรออวุ้นนะครับก็คือเซลล์สืบพันธุ์ที่เป็น ในรูปของเรียกว่าเซลล์ไข่ เซลล์ไข่พวกนี้แหละครับพวกนี้อาจจะเจริญไปเป็นเมล็ดที่เราจะไปปลูกเป็นต้นไม้ต้นใหม่ได้นะครับ อ่า อ้าวถ้าใครกลัวไม่ทันนะครับแคปหน้าจอไว้เอาไว้เขียนเดี๋ยวครูจะผ่านไปแล้ว
ไม่เป็นอ่ะ แค่เป็นอะไร
ถ่ายหน้าจอตัวเองอะครับเป็นไหม ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครูก็ไม่รู้ ครูก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์หนูเป็นยังไงเหมือนกันครับ ถ่ายหน้าจอตัวเองเออถ่ายถ่ายหน้าจอเอาไว้เอาไว้ทำ ครูก็ไม่รู้กันว่าโทรศัพท์แต่ละคนอะแคปหน้าจอยังไง เอาแคปหน้าจอยัง ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาไว้ทำ อ้าว มาดูครับคำถาม ส่วนประกอบที่สำคัญของดอกนะครับมีการจัดเรียงอย่างไรนะครับอยู่บนฐานของดอกอ้าวเขามีการจัดเรียงอย่างไรในการอยู่บนฐานของดอกส่วนประกอบของดอก ที่สำคัญ ส่วนที่สำคัญก็จะมีอยู่สี่ส่วนคืออะไรกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียอ่ะนี่คือสี่อย่างนะครับ ที่สำคัญสำคัญถามว่าเขาเรียงกันยังไง ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวดูวิดีโอย้อนหลังได้ไหมครับไปดูใน YouTube หรือไม่ก็ขอเพื่อนครับรูปจากเพื่อนให้เพื่อนส่งให้ทางไลน์ โอเคนะครับ อ่ะคำตอบนะครับครูก็บอกแล้วว่าเราจะเรียงนะครับจากส่วนที่อยู่บนฐานรองดอกก่อนนะครับก็คืออะไรบนฐานรองดอก ก็คือเริ่มจากกลีบ เลี้ยงอ่ะเริ่มจากต้องหารูปก่อน อ่ะเริ่มจากอะไรครับกลีบเลี้ยงอ่ะเริ่มจากฐานไปนะฐานรองดอกคือกลีบเลี้ยงและอะไร กลีบ ดอกไล่ไปก็เกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียนะครับอ่ะไล่ไปตามลำดับนั่นเอง อ่าเห็นไหมไล่ตามลำดับครับเริ่มจากกลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียนะครับนี่คือสี่ส่วนที่สำคัญสำคัญของเขา กลีบเลี้ยงทำหน้าที่อะไรจำได้ไหม ป้องกันอะไรครับ ป้องกันกลีบกลีบดอกจากอันตรายนะครับจากสิ่งแวดล้อมแมลงหรือว่าศัตรูอื่นนั่นคือหน้าที่ของกลีบเลี้ยง ก็คือกลีบเลี้ยงคือเป็นหน้าที่เหมือนพี่เลี้ยงของกลีบดอกครับตอนที่กลีบดอกยังแบเบาะแบเบาะอยู่นะครับตอนที่ยังเขายังอ่อนอยู่กลีบดอกเนี่ยกลีบเลี้ยงก็จะมีหน้าที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะครับป้องกันอันตรายให้กับกลีบดอก นั่นเองเพราะว่ากลีบดอกมีความสำคัญไหม มีความสำคัญนะครับกลีบกลีบดอกจะเป็นตัวล่อแมลงเนี่ยให้มาเอาอับเรนูเนี่ยเพื่อไปผสมพันธุ์กับเกสรตัวเมีย เอาอับ เพื่อมาเอาเอ่อเขาเรียกว่าอับเรนูเกสรตัวผู้เนี่ยไปผสมกับเกสรตัวเมียนะครับ ฉะนั้นกลีบดอกเนี่ยมีความสำคัญฉะนั้นกลีบเลี้ยงต้องปกป้องให้ดี นะครับ ถ้าไม่มีกลีบเลี้ยงเนี่ยกลีบดอกอ่อนกลีบดอกไม้เนี่ยที่ยังอ่อนอยู่เนี่ยครับมันก็จะถูกแมลงหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำลายทำให้ ถ้าไม่มีกลีบดอกเนี่ยแมลงก็ไม่มาครับแมลงไม่มามันก็ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ กลีบดอกทำหน้าที่อะไรครับอ่ากลีบดอกทำหน้าที่อะไร อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คำตอบผิดคำตอบผิดกลีบดอกทำหน้าที่อะไรครับล่อแมลงใช่ไหม กลีบดอกทำที่ ล่อแมลงให้มาเอาอะไร
ไม่เอา
เกสรเกสรตัวผู้เพื่อที่จะเอาไป เอาไปผสมกับเกสรตัว เมีย อ่านั่นแหละครับแต่นี่คำตอบรู้สึกจะมั่วเหลือเกิน ผิดนะครับคำตอบเขาให้มาผิดอันนี้ไม่ต้องสนใจนะสไลด์เขาผิด อ้าวส่วนประกอบของเกสรตัวผู้มีอะไรบ้างครับ มีหนึ่งส่วนประกอบเกสรตัวผู้คือก้านชูอับเรนูก็คือก้านเล็กๆอ่ะที่ชูอับเรนูของ ของตัวของเกสรตัวผู้แล้วก็อับเรนูนะครับภายในอับเรนูพวกนั้นก็คือจะบรรจุเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เอาไว้เยอะแยะเลยรอให้แมลงเนี่ยมาเอาไปปฏิ รอให้แมลงเนี่ยมานะครับมาดูดน้ำหวานจากดอกไม้นะครับแล้วหลังจากนั้นครับอับเรนูพวกเนี้ยก็จะติดขาแมลงไปติดตัวแมลงไปแล้วแมลงเนี่ยก็จะพาเนี่ย ก็จะไปหาดอกไม้ดอกอื่นแล้วมันก็จะพาอับเรนูพวกเนี้ครับไปปฏิสนธิกับเกสรตัวเมียของดอกไม้ดอกอื่นๆนั่นเองอ่า เกสรเพศเมียมีส่วนมีส่วนประกอบอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรครับ เกสรเพศเมียนะครับก็จะมีหนึ่งก้านเกสรเพศเมียนะครับ สองยอดเกสรเพศเมียสามรังไข่นะครับซึ่งภายในก็จะมีออวุลนะครับภายในออวุลเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือเราเรียกว่าเซลล์ไข่ซึ่งเซลล์ไข่พวกเนี้ยจะเจริญหลังจากปฏิสนธิแล้วนะจะเจริญไปเป็นเมล็ดในผลไม้ที่เราเห็นนะครับอ่านั่นแหละ เมล็ดในผลไม้เนี่ยมันถูกพัฒนามาจากเซลล์ไข่ครับ ดอกทำหน้าที่อะไรอ้าวดอกไม้ครับทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการสรุปแล้วดอกไม้นะครับเขาก็มีหน้าที่ ทำการอะไรครับสืบพันธุ์เพื่อให้ได้ต้นพืชต้นใหม่ๆนั่นเองครับอ่านั่นคือหน้าที่ของดอก คือทำให้เกิดต้นคือทำให้เกิดการสืบพันธุ์แล้วก็เกิดต้นพืชใหม่ๆขึ้นมา สรุป สรุปครับ ดอกทำหน้าที่ สืบพันธุ์ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนต่างๆที่ทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับโดยกลีบเลี้ยงนะครับมีหน้าที่ห่อหุ้มกลีบดอกที่ยังอ่อนอยู่นะครับเพื่อป้องกันแมลงหรือว่าสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้ออำนวยนะครับ และก็กลีบดอกเนี่ยเมื่อเจริญเต็มที่แล้วเนี่ยก็จะทำอะไรครับอาจเจริญเต็มที่หรือก็คือเวลาเขาบานออกมานั่นแหละบานออกมานะครับก็คือจะเป็นตัวช่วยล่อแมลงนะครับแล้วก็ห่อหุ้มเกสรในขณะที่ดอกยังไม่บานเต็มที่ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือดอกจะมีหน้าที่ในการล่อแมลงแล้วก็ปกป้องเกสรนะครับ ในตอนที่ยังไม่เจริญเต็มที่นะครับกลีบดอกเนี่ยจะล่อแมลงมานะครับเพื่อมาอะไรครับเพื่อให้แมลงเนี่ย พาเกสรตัวผู้นะครับไปทำอะไร ไปปฏิสนธิกับเกสรตัวเมียอาจจะในดอกตัวเองหรือว่าดอกอื่นๆก็ได้ครับ อ่า ฉะนั้นพืชนะครับพืชเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะสืบพันธุ์ได้ก็ต้องใช้ใครเป็นตัวช่วยครับ ใช้แมลงเป็นตัวช่วยใช่ไหม อ่าใช้แมลงเป็นตัวช่วยในการทำให้เกสรตัวผู้เนี่ยไปปฏิสนธิกับเกสรตัวเมียนั่นเอง หรือบางครั้งหรือบางครั้งเนี่ย เขาจะบางทีหนูเคยหนูเคยเห็นดอกฟักทองไหม รู้จักดอกฟักทองไหมครับ ดอกฟักทองอ่ะถ้าเราปล่อยเอาไว้อ่ะแล้วไม่มีแมลงมาตอมอ่ะมันจะไม่เกิดลูกใช่ไหม ฉะนั้นหนูจะเคยเห็นผู้ปกครองหรือว่าปู่ย่าตายายหนูว่าเด็ดดอกตัวผู้อ่ะผู้ปกครองหนูจะบอกว่าเดี๋ยวจะเด็ดดอกตัวผู้เนี่ยไปเคาะใส่ดอกตัวเมีย นะครับเพื่ออะไรเพื่อเพราะว่าดอกตัวผู้อ่ะเพราะว่าดอกฟักทองเนี่ยเป็นดอกที่ไม่มีส่วนประกอบครบครับมันจะมีดอกหนึ่งที่มีเกสรตัวผู้กับอีกดอกหนึ่งที่มีเกสรตัวเมียนะครับฉะนั้น คนโบราณนะครับเขาก็เลยมีภูมิปัญญาคือเด็ดเขาจะเด็ดเกสรตัวผู้นะครับปึ๊บแล้วเขาก็ไปเคาะใส่พวกดอกตัวเมีย อ่ามันก็เป็นการช่วยแหละครับช่วยให้ดอกไม้เนี่ยมันเกิดการปฏิสนธิมันจะได้เกิดเป็นอะไรขึ้นมา ฟักทองไงใช่ไหมครับ มันจะได้เป็นลูกฟักทอง มันจะได้ปฏิสนธิแล้วก็กลายเป็นลูกฟักทอง เพราะถ้าเราไม่ช่วยเนี่ย มันอาจจะสุดท้ายพอมันบานเป็นดอกเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็เหี่ยวเฉาไป เพราะว่าแมลงมันไม่มาครับ บางครั้งแมลงมันอาจจะไม่ได้มา ฉะนั้นถ้าอยากได้ผลเยอะๆครับ เขาก็จะอะไรปลูกฟักทองเสร็จแล้วเขาก็เด็ดดอกตัวผู้แล้วเราก็เคาะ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 ใส่ดอกตัวเมีย อ่ะ อันนี้เนี่ยวิธีเนี่ยหนูถามผู้ปกครองได้ ผู้ปกครองเนี่ยอันนี้จะรู้เขาจะรู้กันนะครับ เพราะว่าดอกฟักทองเนี่ยมันจะมีดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย มันเราเนี่ยจะต้อง <laughs> เราจะต้องเด็ดดอกตัวผู้ไปเคาะใส่ดอกตัวเมียนั่นแหละครับ อ่าถ้าหนูอยากรู้ว่าดอกไหนดอกตัวผู้ดอกไหนตัวเมียเนี่ยถามผู้ปกครองได้ครับ ผู้ปกครองจะรู้ว่า เอ๊ะ อันนี้เขาเรียกดอกผู้นะ อันนี้เรียกดอกตัวเมียนะ ในของฟักทอง ถ้าบ้านไหนปลูกฟักทองเนี่ยจะเห็น อ่าโอเค สรุปไปแล้วนะครับ อ่ะ ย้อนกลับให้ดูงาน อ่ะ ถ้าใครยังไม่เสร็จ ถ้าใครยังไม่เสร็จ